สะ กด หนูน้อยนักสะกด กอ อุ ดอ กุด จอ อี จี ไม้เอกจี กุด จี กอ อุ ดอ กุดไม้ตีกุด จอ อี จีไม้เอกจี กุด จี
เอ๋ สรุปแล้ว กุดจีหรือกุดจีละเนี่ย
เรียกให้ถูก สะกดให้ถูกก็ต้องเป็นกุดจีครับ
อ้าว แล้วทำไมต้องเติมไม้ตรี ให้กุดกลายเป็นกุดด้วยล่ะ
อืมพ่อเม่นบอกว่า พอคนพูดไปพูดมา พูดตามความถนัดก็เลยกลายเป็นกุดจี
แต่ถ้าให้ถูกต้องต้องเป็นกุดจีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แหมภาษาไทยเนี่ยมีลูกเล่นมากมาย เพราะมีวรรณยุกต์เป็นเสียงดนตรี
รักภาษาไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ฝึกอ่านให้คล่องให้สมกับเป็นเด็กไทย
ไปฝึกอ่านจด